สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่องอ้ายจุกลูกพ่อนะครับ หลังจากที่ผมไปต่างจังหวัดมา 9 วันนะครับ ไปตั้งแต่ 30 วันนี้กลับมาวันที่ 8 นะครับ ก็กลับมาดูนกนะครับ นกผมอยู่ครบทุกตัวนะครับ ไม่มีตัวไหน ที่เสียนะครับ มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถ่ายขนนะครับ เจ้าแก้วอายุ 15 ปีนะครับ แต่นั่งขนพองนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าป่วยหรือเปล่า น่าจะป่วยนะครับ ถ่ายขนด้วยนะครับ ขนหางไปหมดแล้วนะครับ เข้าช็อตที่ 4 ที่ 5 นะครับ เนี่ย ขนหางเขาขนหางใหม่นะครับ ขนหางเก่าไปหมดแล้ว ก็เหลือปีกนะครับ เหลือปีกขนหลัง ขนจุก ขนตัว นิดหน่อยครับ ก็อาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ นะครับ หลังจากที่ผมไม่อยู่บ้านนะครับ ไปต่างจังหวัดมา 9 วันนะครับ ผมก็ใส่น้ำสองพล้อนะครับ ใส่น้ำสองพล้อ ใส่อาหารสองพล้อนะครับ แต่นี่อยู่ช่วงถ่ายขนผมเลยไม่ใส่ผลไม้ครับ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ออกไปก่อนครับ เอาไป เปลี่ยนอาหารไปทำอะไรก่อนนะครับ เพราะว่าดูสภาพนกแล้วไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นะครับ ฝนตกทุกวันด้วยนะครับ ช่วงนี้ ตัวนี้นกป่านะครับ นกป่า มีนกป่าหัวล้านนะครับ ก็ถ่ายขนดีนะครับ นี่ของผมใส่ถุงพลาสติกไว้เลยนะครับ อุ้มหุ้มข้างล่างนะครับ เพื่อเราจะได้เห็นนะครับ ว่านกถ่ายเยอะหรือเปล่านะครับ ในแต่ละช็อตนะครับ ผมก็จะทำอย่างนี้ แล้วก็มันก็จะได้ไม่ต้องขนไม่ต้องเลอะไม่ต้องเตะเพ่นพ่านในบ้านนะครับ เดี๋ยวจะโดนใครมีเมียก็เดี๋ยวจะโดนเมียบ่นนะครับ ผมก็ใส่อย่างนี้เลย ตอนนี้ก็อาการดีนะครับ แต่นกป่ามันจะถ่ายยากหน่อยนะครับ ขนแรกนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งมาอยู่บ้าน เรานะครับ เขาต้องปรับอะไรหลายอย่างนะครับ แต่นี่เขาก็ถ่ายดีอยู่นะครับ อาหารสูตรนี้ดีมาก นะเดี๋ยวจะเอาออกไปให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ เจ้าแซมครับ นี่ ออกมาดูเลยครับ นี่ ขนอะไรก็เริ่มจะเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ พานกไปอาบน้ำก่อน ครับ วันนี้อาการดีนะครับร้องลิกร้องลิกเลย เปิดประตูมานะครับ สงสัยจะดีใจมากนะครับ โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมพานกไปอาบน้ำก่อนนะครับ พาเจ้าแก้วไปก่อน เพราะว่าดูอาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ครับทุกคนผมก็เอาเจ้าแก้วออกมานะครับ อาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ผมดู ต้องให้ ยาแล้ว ดูสภาพเขานะครับ มีกรงก็หักนะครับสองซี่ แก้ว แก้ว ขี้หมิ่นมากครับทุกคน นะมีทั้งหนอนมีทั้งอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยว เปิดผ้าดู นี่นะครับทุกคน นี่นะขนหางกระจุยกระจายนะครับ ขนหางเก่าหมดแล้วนะครับตอนนี้มีแต่ขนหางใหม่นะครับ ดูนะครับถ่ายออกมาดีมาก ก็ถือว่า ใช้ได้นะ อันนี้เข้าช็อตที่4เองนะครับขนหางหมดแล้ว ขนหางใหม่ออกมายังไม่สวยอะไรนะเพราะไม่ได้อาบน้ำเลย นู้นเส้นหนึ่งด้วย นะนี่ขนอะไร นี่ขนปีกนะครับ ขนปีกขนปีก ขนปีกขนหาง ขนหาง แล้วก็ขนตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกให้ดูว่า มีขนปีกกี่เส้นขนหางกี่เส้นนะครับรอบนี้ที่ผมไปมา8วัน ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับไอ้นี่เจ้าแก้ว นี่โอเคโอเค นี่นะครับ ก็คือขนหาง4เส้นนะครับ นู่นอีกเส้นหนึ่ง5เส้นก็คือขนหางร่วงหมดเลยนะครับช็อตที่4ขนหางร่วงหมดนะครับ แล้วก็ขนปีกร่วงมา3เส้นนะครับ แล้วที่เหลือก็เป็นขนตัวนะครับ ตัวนี้ขนดองจากปีที่แล้วนะครับนก ดูปิดตาปิดตาแล้ว อันนี้เป็นนกที่15-16 ปีนะครับ ดูอาการเขาไม่ค่อยจะดีนะครับตัวนี้ดูปิดตานะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะอาบน้ำเปลี่ยนอาหารให้เขาก่อนนะครับ ก็คืออาหารที่ใส่ในแก้วหมดนะครับเหลือที่อยู่ในนี้นะครับไม่หมด เหลือที่อยู่ในพล้อไม่หมดนะครับ หนอนอะไรก็มีอยู่นะครับ ก็คือเก็บไว้ได้นะครับแต่ถ้ามาไม่ทันนกอาจจะ ไม่รอดนะครับผมว่าเพราะว่าดูอาการแล้ว ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับนั่งปิดตาเลย โอเคเดี๋ยวผมไปล้างกรงก่อนนะครับ ไปล้างกรงก่อนแล้วก็ ใส่ยาให้นกกินนะครับไม่รู้จะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ จะให้อาบน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวขอพิจารณาก่อน โอเคเดี๋ยวผมไปล้างกรงนกก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายกันต่อนะครับ ไปดูตัวที่2กันตัวที่2เป็นนกป่านะครับที่ผมเก็บไว้ โอ้ยเหม็นมากเลยครับทุกคน มันยังดิ้นอยู่นะครับตัวนี้ ผมก็ปล่อยเลี้ยงให้ดิ้นอย่างเงี้ย เพราะว่ามีนกนิ่งแล้วนะครับที่บ้านลองปล่อยดิ้นดูว่ามันจะ เวลาไปแข่งอะไรอย่างนี้มันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ บางคนเขาก็บอกว่านกนิ่งมันชอบแลบลิ้นนะครับมันจะไม่ค่อยร้องนะครับ นี่มาดูกันว่าขนอะไรจะร่วงนะครับ อันนี้เป็นนกป่าขนแรกนะครับมาอยู่กับผมผมทำไว้ประมาณ 5-6 เดือนนะครับ แล้วก็ถ่ายขนมาช่วงหน้าฝนมันจะถ่ายขนนะครับ ถ่ายหมดบ้านเลยครับนกแข่งผม นี่นะครับ ขนหางใหม่หมดครับแต่ว่ามันอยู่ในกรงนี่นะครับนกมันยังดิ้นก็เลยขนมันก็จะลายๆนะครับ นี่ขนหางใหม่แล้วนะครับ ผมเพิ่งจับใส่ห่วงขาด้วยนะครับตัวนี้ ชื่อเจ้าหัวล้านนะครับ ขนหางใหม่หมดนะครับ นี่ที่ผมไม่อยู่8 วันนะครับดูน้ำลด แก้วที่เขากินปกติจะลดจะหมดนะครับอันนี้แก้วนี้ ที่ผมใส่สำรองไว้นะครับก็ยังพอมีนะครับแสดงว่า เราไป15 วันก็ เราไปสัก15 วันก็นกอาจจะอยู่ได้นะครับ แต่ถ้าอาหารไม่มีก็มันจะกินขี้ตัวเองนะครับ ดู นี่นะครับอาหารก็พอมีนะครับ หนอนอะไรก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้แก้วที่เขาใช้กินประจำนะครับนี้ ก็จะหมดนะครับแล้วก็อันนี้สำรองยังพอมีเหลือนะครับหนอนอะไรก็มีนะครับ แล้วก็ขนครับ นี่มีขนปีกนะครับ ขนปีกขนหาง แต่ขี้เละมากครับทุกคน อันนี้นกป่านะที่มีคนถามผมนะครับ ว่าทำยังไงนกป่าถ่ายขนมันก็อยู่ที่ช่วงนะครับ ช่วงเหมือนหน้าฝนอะไรเงี้ยอยู่ที่ช่วงเวลาเขานะครับเขามีความพร้อมเขาก็จะถ่ายนะครับ นี่เจ้าหัวล้านนะครับ นกป่าน่านนะครับตัวนี้ อ้วนตุบเลย นี่มีขนบัวด้วยนะครับ เริ่มจะดีแล้วนะครับ อันนี้เหลือจุกนะครับขนหางไปหมดแล้วเหลือขนจุกขนปีกก็ไม่เยอะนะครับตัวนี้ แล้วก็ขนข้างหลังนะครับ ขนตัวนะครับ อันนี้เข้าช็อตที่4นะครับ ช็อตที่4เท่ากับเจ้าแก้วนะครับช็อต4จะเข้าช็อตที่5นะครับ แต่ว่าผมถ่ายให้ดูตัวหลักของผมนะครับไอ้เจ้าแซมนะครับ มันเดี๋ยวจะให้ไปดูนะครับ อันนี้ผมแค่ให้ชมเฉยๆ เพราะว่ามีคนถามเข้ามานกป่าจะถ่ายยังไงจะถ่ายยากไหม ผมบอกว่ายากหน่อยนะครับ มันไม่เหมือนนกบ้านนกที่เราเลี้ยงมาแล้วนะครับ นกป่าขนแรกก็จะยากหน่อย ใจเย็นๆนะครับ ตัวนี้ก็ขนแรกเหมือนกันนกป่านะครับ ผมก็ให้กินอาหารไว้เหมือนนกถ่ายขนปกตินะครับ นกป่าต้องให้มันชินก่อนนะครับ น่าจะถ่ายรอบที่2น่าจะถ่ายดีกว่านี้นะครับ อันนี้ช็อตแรกของเขา เอ้ย เป็นการถ่ายขนแรกของเขานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ร่วงเยอะ ในถุงพลาสติก ในถุงพลาสติกก็มีนะครับ ขนหางขนปีกนะครับ ขนตัวนะครับ ขนบัว ใช้ได้นะครับ อาหารถ่ายดีนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผม พานกไปล้างก่อนนะครับ ล้างกรงแล้วก็ อาบน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ผลไม้นะครับ ทำเหมือนเดิม วันนี้ฝนก็ตกนะครับ ตอนนี้หยุดแล้ว ตกทุกวันนะครับ ไม่ต้องสืบตอนนี้ พายุเข้ามา3ลูกอีก ก็ดูแลนกของพี่ๆให้ดีด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับคนรักนกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปล้างกรงก่อนนะครับ ดูเจ้าแซมนะครับ มาดูว่าผมไม่อยู่บ้านมันจะถ่ายไปถึงไหนแล้ว โอ้โห ขนกริบแล้วนะครับ ขนกริบหมายถึงว่า ขนลงดีแล้วนะครับ ใกล้แล้วใกล้จะได้แข่งแล้ว ใกล้จะได้แข่งแล้ววันนี้ ช็อตที่11แล้วนะครับ เพราะผมไม่อยู่มา8วันด้วยครับ ดู นี่ขนปีกนะครับ ก็คืออาหารก็ไม่หมดนะครับ น้ำก็เกือบหมดนะครับ อาหารหลักนะครับ ไม่หมดนะครับสำรองก็ไม่หมดนะครับ หมดแต่หนอนนะครับตรงกินหนอนนะครับตัวนี้ แล้วก็น้ำก็ไม่หมดนะครับ มาดูถาดรองนะครับ มีขนปีกนะครับแล้วก็ขนตัวนะครับถ่ายน้อยครับ ถ่ายน้อย รอขนจุกเต็มก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกมาดึงแดดนะครับ ก็จะเป็นขนใหม่หมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นขนใหม่หมดแล้วตัวนี้ โอเคอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ อาหารเก่าก็ใช้ได้นะเอาไปตากแดดนิดหน่อย ค่าขี้หนอนออกนะครับ จะรอแล้ว ขนใหม่กิ๊บนะครับ จะพาไปล้างกรงก่อน เจ้าแก้วผมมันไม่สบายเลยครับ ดูนะครับ มานั่งอย่างนี้เลย รอบที่แล้วเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับ รอบที่แล้วเขาถ่ายขนเขาก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ แต่รอบนี้ไม่แน่ใจจะไข้หรือเปล่าก็ให้กินยาดักไว้ก่อนครับ ส่วนตัวนี้ที่ผมทำคลิปให้เพื่อนๆดูตั้งแต่ช็อตแรกนะครับจนถึงตอนนี้ช็อต11แล้ว ใกล้แล้ว ฝนก็ตกนะครับ ก็ต้องล้างกรงอาบน้ำนะครับ ในช่วงที่ฝนตกถ้าเกิดกรงไม่แห้งเพื่อนๆช่วยเช็ดกรงให้นกหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะไม่สบายเอานะครับ นี่ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมล้างกรงให้นกก่อนนะครับเดี๋ยวก็ล้างกรงเสร็จก็เปลี่ยนผลไม้ให้กินนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ชมต่อไปนะครับ นี่นะครับหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วผมก็จะมาเปลี่ยน ให้กินผลไม้นะครับ มีแดดแล้ว เริ่มมีแดดแล้ว ดูคนนี้ครับ ใหม่กิ๊บ นะผมก็ใส่ ไอ้นี่กินนะครับวันนี้แก้วมังกร นี้ออกนะครับกลัวทิ่มนกนะครับก็เลยปิดไว้ ใหม่หมดนะครับเนี่ย ก็รอให้กรงแห้งนะครับ ก็มาให้อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เป็นนกป่าครับชื่อหัวล้านนะครับ นี่ ตอนที่ผมไปยังไม่อ้วนขนาดนี้เลยนะครับ กลับมาอ้วนเฉยเลยตัวนี้โบราณ มันดูซึมๆนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยร้อง สังเกตดูแล้วว่ามันซึมมาก ลงไปอยู่มุมมุดอยู่มุมกรงอะครับ วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ต้องให้ยานะครับ ครับผมทีนี้ก็ ร้อยกรงแห้งนะครับผมนี่ช็อตที่11ของเจ้าแซมนะครับ เร็ว ครับ ช็อตที่11แล้วนะครับ อย่าร้อยกรงแห้งก็พานกเข้าเก็บนะครับ ใส่หนอน ใส่อาหารเหมือนเดิมนะครับแต่ผมก็ไม่ใส่ผลไม้ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะทำยังไงกันต่อนะ อันนี้ช็อตที่11แล้ว มารอดูขนจุกเต็มเมื่อไหร่นะครับผมจะเอาออกมาดึงแดดนะครับ เร็ว เดี๋ยวจะเอาเขาออกมาดึงแดดนะครับเพื่อสลัดขนที่ค้างออกนะครับแล้วก็แต่งแข่งนะครับ รอให้ขนรัดตัวแล้วก็ เอาไป ซ้อมแข่งแต่งแข่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทุกขั้นตอนนะครับ วิธีการเลี้ยงแบบของผมนะ ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับผมแค่มาแนะนำเท่าที่ผมรู้นะครับ ผมไม่ใช่เซียนอะไรเลย แค่รู้นะครับผมก็เลยมาแนะนำสำหรับมือใหม่ คนที่อยากเลี้ยงนะครับ หรือว่าคนที่กำลังเข้ามาสู่วงการนกกรงหัวจุกนะครับ ให้ได้รู้กันนะครับว่าการเลี้ยงนกนี่มันเป็นยังไงนะครับในช่วงถ่ายขนหรือว่าช่วง ในการเลี้ยงนกมันต้องเจออะไรบ้างนะสถานการณ์ โอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่า หลังจากกรงแห้งแล้วผมใส่อาหารแบบไหนนะครับ เร็ว ครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็เอาถอดผลไม้ออกผมก็ใส่ผงสมุนไพร แล้วก็อาหารกับหนอนนะครับ ให้กินเหมือนเดิมเลย นกผมจะได้กินสมุนไพรบ่อยๆนะครับผม กินแต่สมุนไพรเพราะว่ามัน ดูแล้ว อากาศมันไม่ค่อยดีก็เลยให้กินป้องกันไว้นะครับ สรุปคือ นี่ช็อตที่11นะครับผมขนก็เริ่มเต็มแล้วนะครับขนเก่าก็สลัดออก เกือบหมดแล้วนะครับ จุกใหม่หางใหม่นะครับปีกใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ขนตัวใหม่นะครับ ก็คือไปต่างจังหวัดได้นะครับผมไปมา8วันนะครับก็ใส่อาหาร น้ำ2อาหาร2นะครับใครที่ออกต่างจังหวัดหรือว่าไปทำงานบ่อยก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ น้ำ2อาหาร2นะครับ ที่ผม มันก็เหลืออยู่นะครับน้ำก็เหลือเต็มแก้วนะครับอาหารก็มีเหลืออยู่นะครับ อยู่ได้เท่าจริงๆแล้วก็น่าจะ15วันผมว่าน่าจะได้อยู่นะครับ โอเคครับทุกคนมาดูกันช็อตหน้าเลยนะครับช็อต หน้าก็ช็อตที่12แล้วนะครับมาดูกันว่าจุกจะเต็มหรือยังนะครับ แล้วก็ผมก็จะเอาไปดึงแดด ให้ดูกันต่อนะครับจน ทำไปเรื่อยๆจนตัวนี้แข่งได้ครับวันแข่งผมก็ถ่ายให้ดูนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับทุกคนสำหรับที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์ เข้ามาคอมเมนต์กันนะครับผม ส่วนนกป่าผมก็ถ่ายให้ดูแล้วนะครับนกป่าขนแรกของผมนะผมเลี้ยงมา 5-6 เดือนแล้วนะครับ นกป่ามันก็จะลงยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่เคยถ่ายขน ที่บ้านนะครับส่วนมากจะอยู่ในป่านะครับนกป่านะครับอันนี้เราจับมันมาเลี้ยงมันก็จะถ่ายขนค่อนข้างลำบากนะ ถ้าเป็นขนหน้าขนที่2นะครับของนกป่ามันก็จะถ่ายดีขึ้นนะครับเพราะว่าขนแรกมันเคยถ่ายแล้วขนที่2มันก็จะปรับสภาพได้นะครับกับผู้คนนะครับความเป็นอยู่ใหม่นะครับ จะถ่ายดีขึ้นแน่นอน โอเค อย่าลืมมาติดตามมันต่อไปนะครับช็อตที่12สำหรับ ช็อตนี้ก็สวัสดีครับทุกคน